เดินไปเดินไปพ่อจับมืออยู่
มาแม่จับมา เนี่ย
ไปเดิน เดินในทันแม่ เสื้อผู้ใหญ่บอก ซื้อไปฝากบักเตอร์นะเสื้อตัวนี้ ไม่จับหรอกนี่เนาะ ไป เฮ้ย หนึ่งร้อยบาท เด็กไม่ได้เสียเด็กเข้าฟรี
แล้วผู้ใหญ่จักบาท
คนละห้าสิบบาท ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบคลิปลอดถ้ำ
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มสวยยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม จริงอ่ะอันนี้เอาไหม
พ่อต้องไปไปเชียงราย
อันนี้คือ ticket
พ่อ พ่อ พ่อ